โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ
เจอของแปลกๆในป่า
และกินข้าวใต้ต้นไม้ใหญ่ๆ บอกเลยเหนื่อยสนุกมีความสุขมากเลยครับ วันนี้ผมกับน้องมือเข้าป่าลึกเพื่อตามหาควายของยายบรรยากาศระหว่างทางดีสุดๆ
ไป
พอมาถึงตรงนี้เห็นก้อนหินเยอะ ผมกับน้องมือก็เลยหาปูป่ากันเลยครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ตัวที่ผมได้มีไข่แล้วนะครับ
ตัว เด็ก
พอเดินต่ออีกสักพักก็มาเจอกับผลไม้ป่า
ผม
ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าศีสะ ภาษาไทยเรียกว่าเกาลัดป่า และเวลานี้ผมกับน้องมือก็รู้สึกหิวแล้ว ก็เลยจะพักทานข้าวที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เลยครับ วันนี้มีน้องหมา หมูบอลและกูผูมาด้วยนะครับกินข้าวกลางป่าแบบนี้อร่อยและมีความสุขจังเลยครับ
นี่
เสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อ มาถึงลำห้วยบรรยากาศสดชื่นมากครับ และที่ผมกำลังเก็บอยู่ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าพ่อโกสานะครับ กินได้รสชาติเปรี้ยวหวาน ส่วนลูกนี้เป็นลูกชาป่า กินได้เหมือนกันแต่รสชาติจืดๆ แต่ก็อร่อยอยู่นะครับ มาเจอนี่ด้วยนะครับพี่ๆใบส้มโอป่า เจอแบบนี้ก็เก็บมาเลยสิครับ และและเวลานี้ผมก็เจอน้องควายของใจแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมาทักทายสักหน่อยเพราะรู้ว่าอยู่ครบทุกตัว